สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาสรุปในชุด 2 ตัวล่าง ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 สำหรับในชุดสรุปนี้ท่านผู้ชมก่อนอื่นที่จะไป ดูเนาะก็ มาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้ เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมในงวดนี้ น่าจะเปลี่ยน วิธีการ สรุป เนาะแล้วก็ สูตร ต่างๆเนาะที่จะเป็นสูตร เด่นล่าง หลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง แล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็น่าจะมี ดับ2ตัวล่างตรงๆแล้วก็ในคลิปนี้ก็นำ ชุดมาครบล่างมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยเนาะ ก็ท่านผู้ชม มาดูกัน เด่นล่างสูตรใหม่สถิติ5งวดงวดนี้ได้ที่ เลขเด่นชน2สูตร เลขเด่นชน2สูตรที่1 2 3แล้วก็ลอง0กับ4ต่อไปจะเป็นหลักสิบ หลักสิบล่าง สูตรใหม่เหมือนกัน ในงวดนี้ ชน2สูตรได้5 6 7 8ลอง9หลักหน่วยล่าง สูตรใหม่ สถิติ5งวดเหมือนกัน งวดนี้ ชน2สูตรได้2ตัวเดียว ตัวรองก็9 0 1 6 5 4 3 ดูจาก สูตรเลขเด่นเนาะแล้วก็หลักสิบ หลักหน่วยล่างในงวดนี้น่าจะ ใช้ตัวเลขเยอะดังนั้นเราก็จะมีสูตร มาครบล่างเพื่อที่จะมาตัดตัวดับออกในงวดนี้ด้วยเนาะ จะเป็นวิธีใหม่ที่เรา จะทำในงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ นี่ท่านผู้ชมมาครบล่าง ก็จะมีสถิติการเข้ามาทั้งหมด4งวดเนาะ งวดแรกเข้าที่23จะใช้ตัวเลขทั้งหมด7ตัว อาจจะใช้ตัวเลขเยอะหน่อยแต่ว่า ก็ไม่ได้ตรงทุกตัวสำหรับในสูตร เลขเด่น แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยล่างของเราเนาะ ก็งวดที่2เข้าที่51งวดที่3เข้าที่50แล้วก็งวดที่4งวดล่าสุดเข้าที่54งวดนี้ทำแล้วมาครบล่างท่านผู้ชมได้3 4 5 6 7 8 9ก็จะมาดูว่า ตัวไหนที่ไม่ได้ติดในชุด2ตัวล่างงวดนี้ ก็จะใช้ มาครบล่างตัดออกเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่เลขเด่นก่อน มาครบล่างไม่มีเลข1เลข2ไม่มี เลข0ไม่มี ท่านผู้ชม ถ้าจะเด่นในงวดนี้เด่นไปที่เลข3ตัวเดียวแล้วก็ถ้าเลข3ไม่มาก็จะเป็นตัวรองที่เลข4ต่อมามาตัดที่เลขหลัก10 5 6 7 8 9อันนี้ มาครบล่างติดหมดทุกตัวเนาะทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ส่วนหลักหน่วยท่านผู้ชม เด่นชนตัวเดียวที่ เลข2ไม่มาใน มาครบล่างดังนั้นถ้า2งวดนี้คิดว่าไม่น่าจะมา น่าจะเป็นตัวรองมาแทนในชุดนี้ ซึ่ง ก็เลข9เลข0เลข0กับเลข1ไม่มาในมาครบล่าง6 5 4 3ท่านผู้ชมก็จะเหลือหลักหน่วยที่9 6 5 4 3แล้วก็ จะ นำมาจับคู่แต่ก่อนที่จะมาจับคู่มาดูตรงนี้นิดหนึ่งท่านผู้ชม ที่เป็นเลขเด่นตอนนี้ที่ได้เลข3กับเลข4 3นี่เด่นมาก4เป็นตัวรอง ซึ่ง3กับ4จะมาติด หลักหน่วยล่างตรงนี้3กับ4ที่ยังคงเหลือ ในชุดตัวเลขที่มาครบล่างคือ3กับ4ซึ่ง3กับ4ติดในหลักหน่วยล่างหลัก10ไม่มีเลยดังนั้นคิดว่า ในงวดนี้ เด่นสุด ในหลักหน่วย ล่างน่าจะเป็นเลข3แล้วก็งวดนี้ ก็จะจับคู่ในชุด เด่น ที่เลข53 63 73แล้วก็83ทั้งหมด4คู่นี้จะเป็นชุดเลขเด่น ส่วนตัวรอง จะเป็น4คู่นี้ก็คือ54 64 74แล้วก็84ส่วนรองจาก4คู่นี้ก็จะเป็น แล้วก็ตัวรองตัวสุดท้ายเป็น99 96 95 94แล้วก็93 ตัวเด่น4คู่นี้ท่านผู้ชมในงวดนี้ ให้ ไปที่เลข3แล้วก็คิดว่า น่าจะมา ในหลักหน่วยล่าง แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ท่านผู้ชมมาดูนิดนึง ตำแหน่งที่มาครบล่าง ทั้งหมด7ตัวเนาะก็1 2 3 4ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4ยังไม่เคยมาในชุด2ตัวล่างเลยทั้งหมด4งวดนี้ ดังนั้นในงวดนี้จะ เลข6ไม่เน้นเนาะจะไม่เน้นให้แต่ก็ มีโอกาสมาได้ เพราะว่า6ติดในชุด63เลขเด่นตรงนี้แล้วก็ตัวรอง แต่ที่แน่ๆ ในงวดนี้คิดว่า3น่าจะมาหลักหน่วยล่าง มาดูตรงนี้อีกนิดนึงท่านผู้ชมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ เป็นสูตรวิ่งล่างระยะสั้น นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมจะเป็นปากกา เป็นสูตรวิ่งล่างระยะสั้นโดยการใช้หลักแสน1ครั้งบวกด้วย หลักสิบบน1ครั้งก็จะได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวเนาะก็สถิติทั้งหมด3งวด ได้เลข5ทั้งหมด3งวดแล้วก็เข้า มาในชุด2ตัวล่างเนาะ ในงวดนี้ ก็จะเป็น8บวก9ได้17ก็ได้7ตัวเดียว ได้7ตัวเดียวในงวดนี้ ซึ่งเลข7ของเราก็ติดที่ หลัก10ล่าง ตรงนี้ ดังนั้นก็จะ เดาไปอีกว่า จะวิเคราะห์ไปอีกว่าเนาะวิเคราะห์ก็ได้ หลัก10ล่างน่าจะเป็นเลข7โอกาสเลข7คือโอกาสที่น่าจะมา ได้มากกว่าหลักอื่นๆ แต่ถ้าเลข7ไม่มาในงวดนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเป็น เลข5หรือเลข น่าจะเป็นเลข5หรือเลข8กับเลข9ก็ได้เนาะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเลข5กับเลข8ถ้าเลข7ไม่มาเพราะว่าตามสถิติมาครบล่าง ในตำแหน่งหลักที่7ตรงนี้ก็ยังไม่เคยมา หลักที่5ตรงนี้ก็ยังไม่เคยมา คิดว่าถ้างวดนี้ เลข7ไม่มาที่หลัก10ก็น่าจะเป็นเลข5กับเลข8 2ตัวนี้เพราะเลข5กับเลข8อยู่ในหลัก10ล่างตรงนี้6กับ7เป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยมาเนาะ6กับ7เป็นตำแหน่งไม่ค่อยมา9ก็เป็นตำแหน่งไม่ค่อยมา ตำแหน่งที่มาได้ก็น่าจะเป็นเลข5กับเลข8ในงวดนี้ งั้นในงวดนี้ก็น่าจะเป็น ถ้า7ไม่มาก็จะเป็น5กับ8เขียนตรงนี้5กับ8ในหลัก10ล่างเนาะ3ตัวนี้7 5 8เน้นใน3คู่นี้ ถ้าเลข3ไม่มาในหลักหน่วยก็จะเป็นเลข4ตัวเดียวท่านผู้ชม เลข4ก็จะเป็นคู่นี้7 4 8 4 5 4 3คู่นี้ เป็นคู่ที่ มีโอกาสมาได้ถ้า3ไม่มาในหลักหน่วยล่าง แล้วก็มาดูตรงนี้อีกนิดนึง เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจท่านผู้ชม จะเป็น เลขเด่นบนล่าง3ตัวเนาะ ก็จะมี สถิติการเข้ามาทั้งหมด5งวดเนาะเป็นสูตรใหม่เหมือนกัน นี่ เด่นล่าง เด่นบนล่าง ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่ง หลักหมื่น ใช้หลักหมื่นมาตั้งเนาะก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้ บวก1คงที่อีก2ครั้ง ในงวดนี้ก็หลักหมื่นเป็นเลข9ก็901เลข9กับเลข0เข้าที่2ตัวบนเลข1เข้าที่หลักหน่วยล่างงวดนี้ก็ได้3กับ4 3เข้าที่2ตัวล่างงวดนี้ได้0 1 2 0เข้า2ตัวบนแล้วก็1เข้าที่2ตัวล่างงวดนี้5 6 7เลข7เข้าที่2ตัวบนเลข5เข้าที่หลัก10ล่างแล้วก็งวดล่าสุดได้4 5 6เลข4กับเลข5เข้าที่2ตัวล่างแล้วก็เลข4เข้าที่หลักหน่วยบนงวดนี้ทำแล้วท่านผู้ชมได้1 2 3ตามสถิติท่านผู้ชมมาทั้งบนและก็ล่างทั้งหมด4งวดติดในชุด3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเนาะทั้งหมด4งวดมีงวดนี้งวดเดียวที่ติดเฉพาะ2ตัวล่างดังนั้นถ้าเด่นบนล่างในสูตรนี้ถ้าจะให้เน้นก็จะให้เน้นไปที่ในชุด2ตัวล่างที่มีโอกาสที่จะมาในชุดเด่น3ตัวนี้ในชุด3ตัวบนก็มีโอกาสมาได้เนาะบางงวดก็มาคู่ด้วยซ้ำในงวดนี้ก็90งวดนี้ก็00งวดนี้ก็77แล้วก็งวดนี้ติดแค่เลข4ตัวเดียวงวดนี้มาดูว่า1 2 3จะมาหรือไม่ในชุด2ตัวล่างถ้ามาในชุด2ตัวล่างก็น่าจะเป็นเลข3ตัวเดียวท่านผู้ชมที่ติดมาครบล่างคือเลข3แล้วก็เลข3ติดที่เลขเด่นตรงนี้ด้วยแล้วก็เลข3ติดที่หลักหน่วยล่างงวดนี้มั่นใจสุดน่าจะเป็น3หลักหน่วยแล้วก็คู่เด่น3คู่นี้53 73 83 63ก็มีโอกาสมาได้แต่ในตำแหน่งนี้ไม่เคยออกเลยในชุด2ตัวล่างเลข6มีเลข6เลข7เลข9ไม่มาเลยส่วนที่จะมาได้สุดเน้นสุดในงวดนี้ก็เนี่ยท่านผู้ชมให้2คู่นี้เป็น3ดาวเน้นสุดคือ83กับ53 73ให้2ดาว ถ้า3ไม่มาก็จะเป็น4มาแทน นี้เป็นตัวรอง ส่วนหลักสิบ หลักสิบเน้นไปที่ นี่แหละ3ตัวนี้ 7 5 8เน้นไป5กับ8ลอง7นี่หลักสิบนะ73ก็สวยเหมือนกันเพราะว่าในชุด2ตัวล่างถ้าไม่ออก เลขพี่น้องก็จะเป็นเลข10แต้ม อันนี้หลักหน่วยเด่นให้ลองไปที่เลข4ถ้าจับคู่ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม 73 53 83 74 54 84ก็ตามที่เน้นให้ในตรงนี้ เด่นสุดในงวดนี้ เด่นเลข3ลองเลข4หลักสิบก็นี่ 5 7 8 5กับ8นี่ ถ้าเป็นสีส้มจะเน้นสุดเนาะถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็น เน้นรองลงมาถ้าจะเป็นตัวรอง ดูตามสีได้เลยในงวดนี้ อ่ะท่านผู้ชม ตัวรองอื่นๆก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันแต่จะ วงให้ ในชุดที่มีโอกาสที่จะมาได้มากที่สุดในงวดนี้เนาะ ก็อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์สำหรับในงวดนี้ก็จะ น่าจะมาตามที่วิเคราะห์เนาะงวดนี้ถ้ามั่นใจ ในงวดนี้ก็น่าจะเป็นเลข 3 ที่จะอยู่ในหลักหน่วยล่าง ในงวดนี้งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 สำหรับใน ชุดสรุปในงวดนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย ก็อาจจะใช้เวลานานในการสรุปนิดนึงเนาะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ